อ่า ท้องเถอะท้องรอนานน้องจีนครับ ฟอร์มการเล่นวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
โดยรวมก็โอเคค่ะอ่าอาจจะสตาร์ทไม่ได้แบบอย่างที่ต้องการขนาดนั้น แต่ว่าจบลบเท่าไหร่หก ห้าหรือหกประมาณนั้นก็ดีค่ะ โดยรวมก็เออรู้สึกว่ามันก็ยังไปในทางที่ดี
เอ่อผิดหวังไหมที่แบบเราคว้าแชมป์ไม่ได้
ไม่ค่ะเพราะรู้สึกว่าจินทำเป้าหมายของจินค่อนข้างโอเคแล้วไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเสียใจหรือไม่ได้มีอะไรผิดหวังเลยเพราะว่าเออจินรู้สึกว่ามันเป็นเป็นกีฬามีแพ้มีชนะแล้วก็จริงๆก็ชอบเวลาแบบแพ้เหมือนกันได้เรียนรู้เยอะดี
ที่บอกได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจีนในใน
เยอะเยอะค่ะเยอะค่ะเออมันยังมีหลายจุดที่เรารู้สึกว่าเออแบบโอเคเรารู้แล้วว่าตรงนี้เราแบบเออ ต้องพัฒนาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องต้องดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นในจังหวะแบบไหนบ้างครับอย่างในรายการนี้มีจังหวะไหนบ้างที่จีนคิดว่ายังต้องเพิ่มเติมพัฒนาเพิ่ม
จินว่าช่วงแรกๆไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่อืมก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าช่วงแรก aggressive ได้มากกว่านี้อาจจะดีกว่านี้
แล้วเป้าหมายสำหรับยาวๆเลยสำหรับฤดูกาลนี้ของน้องจีนครับ
อืมก็คงเรื่อยๆค่ะรู้สึกว่ามันก็ออกสตาร์ทมาค่อนข้างดีเลยเออก็คงไม่มีอะไรมากไม่ไม่ไม่ได้มีตัวเลขหรือไม่ได้มีแบบแชมป์นู่นแชมป์นี้อะไรขนาดนั้นอันนั้นขอให้มันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาเอ่อแต่เป้าหมายมันก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆทุกๆวันอะค่ะ
ร่างกายตอนนี้สมบูรณ์ดีไม่มีเจ็บไม่มีอะไร
เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเมื่อวานแบบเหนื่อยเหนื่อยมากๆจริงเพราะว่าน่าจะแบบ เอเชียมันตื่นเช้าแล้วก็แบบเซ็นกว่าจะได้กลับแล้วก็ร้อนด้วยนั่นคือเป็นอะไรนะคะแต่ว่าก็พยายามพักเยอะๆอืม
ปีหน้าเนี่ยเราจะแก้มือยังไงครับรายการนี้จะกลับมาแข่ง
ก็รู้สึกว่าไม่ต้องแก้มืออะไรนะคะรู้สึกว่ามันก็แข่งแบบแบบแบบให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยเออแบบได้ไม่ได้ก็มันเป็นเรื่องจังหวะของเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็เออหวังว่าจะทำให้จะกลับมาทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
รายการต่อไปอะครับจีนครับรายการต่อไปสิงคโปร์ไปไหม
ไปค่ะไป
ตั้งเป้ายังไงบ้างครับรายการต่อไป
<laughs> ให้หนูรอดชีวิต <laughs> ก็รู้สึกว่ามันมันยังเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆแบบเพราะว่าอย่างที่บอกนะกอล์ฟมันแบบแข่งเสร็จอาทิตย์จันทร์เดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อเหนื่อยล้าแล้วก็รู้สึกว่าปีปีที่แล้วไม่ได้เล่นสิงคโปร์ เอ่อก็ไม่รู้ว่าสนามจะเป็นยังไงแตกต่างจากเดิมไหมก็ต้องไปวางแผนใหม่อีกทีค่ะ
พูดถึงแฟนๆหน่อยครับ เข้ามาสี่วันเนี่ยเกือบสี่หมื่นกว่าคนเลย
โอ้ยเลิศ อ่านี่ค่ะรู้สึกว่าคนมาเยอะมากจริงๆอ่าถ้าเทียบกับสองปีที่แล้วที่ที่จีนเล่นก็ก็คนเยอะแต่เชื่อว่าปีนี้น่าจะเยอะกว่าเป็นสถิติป่ะคะไม่เป็น เป็นเหรออ๋อก็รู้สึกว่าดีมันทำให้วงการกอล์ฟแบบพัฒนาแล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นลูกๆละพาลูกๆหลานๆมาเพื่อเพื่อได้เห็นเราเป็นแบบแรงบันดาลใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ดีที่ขอบคุณที่มาแล้วขอบคุณที่ทำให้แบบ เอ่อวงการกีฬากอล์ฟไทยแบบโตขึ้นเรื่อย
จริงครับมองปีนี้เริ่มต้นดีอันดับโลกขึ้นมาอยู่ที่สองแล้วก็มองยังไงกับการท้าชิงที่ไปกลับไปสู่อันดับหนึ่งของโลกไหมในปีนี้
ๆมีใครท้าเขาด้วยเหรอคะ รู้สึกว่าห่างไกลเหลือเกิน <laughs> เอ่อก็ จีนว่าไม่ว่าอันดับโลกจะเท่าไหร่อ่ะจีนก็ยัง ต้องทำใน part ของจีนเหมือนเดิม จีนก็ไม่รู้ว่ามันจะจบปีด้วยเท่าไหร่ กลางปีเท่าไหร่ พรุ่งนี้เท่าไหร่ week หน้าเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่า อันดับโลกไม่ได้ไม่ได้หมายถึงความพยายามอะ ทุกอันดับก็ต้องพยายาม ยิ่งยิ่งอันดับหนึ่งยิ่งต้องเผลอๆเขาอาจจะยิ่งพยายามมากกว่าก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเท่าไหร่ก็มีหน้าที่ที่ต้องทำทุกๆวันเหมือนกัน